ดวงอาทิตย์ส่องแสงร้อนแรงเรื่องรอง พอเจอเธอที่ไรมันหนาว วันที่ไม่สบายกับหัวใจว่างเปล่า พอเจอเจ้า15 นาทีก็หายดี โอ้ยมาเป็นตาหางทาเด เหตุหัวใจเสเสียหลัก ได้แค่หักแค่แอบมากอยากสิขอได้บอกอยากให้เจ้าแนมเบิ่ง อ่อนวอนดวงดาราในนิทราคำคืนแสนเยือกเย็นส่งคำหาให้เธอเห็นว่าฉันคิดถึงเธอคือกำลังใจในทุกวันเป็นรอยยิ้มฉันยามตื่นขอค่ำคืนดลบันดาลให้เธอเห็นใจ
เป็นยังไงบ้าง แน่นอนแหละงานคอนเสิร์ตก็ต้องงดไปก่อนเนอะแต่ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับใช่ครับ
เออ
สอนไหมหรือยังไงบ้าง
ก็คือช่วงนี้ปิดเทอมนะครับแล้วก็งานคอนเสิร์ตก็เลื่อนนะครับ
ครับ
ก็เลย อยู่บ้านว่างๆครับ
อยู่บ้านว่างๆไม่อยากรู้จังเลยอะค่ะ
อยู่บ้านว่างๆ
โอ้
ครูเต้ยเวลาครูเต้ยอยู่บ้านครูเต้ยทำอะไรอะคะ
ใช่
อ๋อ ตอนนี้ก็ยังมีงานรีวิวงาน YouTube อะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
มีคุยไลน์กลุ่มไลน์กรุ๊ปอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ทำไมถ้ามีเธอ
คุณแม่
จะได้ตั้งกรุ๊ปแฉข่าวเช้าก่อนนะ
จะขอ ถ้ามีเธอจะขอจ่ายเงินเข้าไปเหรอกรุ๊ป VIP เหรอ
ไม่ใช่ จ่ายเงินอะไรล่ะบ้า
อ๋อเหรอ
จะไปรู้ดี
แต่ได้ข่าวมาอย่างนี้นะ
ฮะ
ค่ะ
ครูเต้ยงานเยอะ
ใช
ใช
มากๆมีงาน่ทุกวันวันละหลายๆงาน
่
ค่ะ
แต่พอโควิดได้ข่าวว่ารายได้หายไป7 หลักเลยเหรอ
ครับใช่ครับ
7 หลักคือล้านนะเป็นล้านนะ
โอ้
อุ้ย
มั
เขาแบบมีงานทุกวัน
นเป็นเดือนครับหลายวันครับ
ค่ะ
นี่ไง
ไปเอาคืนกับน้องอ่อง7 หลัก
ช่วงนี้ พี่ต้องมาจากหนูจ้ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าจากที่เมื่อก่อนเราแบบโอ้โหงานเยอะแยะเลย
เออ โอ้แล้ว
ครับ
ตอนนี้
ต้องหยุด
หยุดรายได้หายไป7 หลักเลยอะ
คือ ครับคือรอบนี้ยังทำใจได้กว่ารอบแรกอยู่ครับ
ครับ
ครับ
เพราะรอบแรกมันก็ยังไม่ได้ตั้งตัวครับตอนนั้น
อืม
เออ
ก็ประมาณเกือบ3 เดือนครับ
อืม
อ๋อเกือบ3 เดือน
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
เนอะตอนนี้ก็ถือว่าได้อยู่บ้านไป
ครับ
ใช
ครับ
นะ
่
ค่ะ
เห็นเมื่อก่อนหน้านี้ ชีวิตค่อนข้างลำบากมาก
ครับถ้าตั้งแต่ก่อนที่จะได้เป็นนักร้องนะครับก็
เป็นยังไงบ้าง
เล่าให้ฟังหน่อย
ฮะ
ลำบากครับ
สิ
อืม
ก็ตั้งแต่เด็กๆนะครับผมอยู่กับปู่ย่านะครับเพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันครับ
ครับ
จ้ะ
ค่ะ
ครับก็ปู่ย่าก็ทำนาครับเป็นชาวนา
ค่ะ
ก็ ไม่ได้อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะดีเท่าไหร่
ครับ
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 เราช่วยปู่ย่าทำงานด้วย
ก็ ครับก็ช่วยครับ
ทำอะไรบ้างตอนที่แบบว่าหาเงินตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับถ้าช่วงที่ตอนยังไม่ไปกรุงเทพนะครับก็จะช่วยทำงานบ้านพวกช่วยดำนาไถนาอย่างนี้
เต้ย
อ๋อ
ครับครับ แต่ถ้าเป็นช่วงม.ปลายแล้วปิดเทอมอย่างนี้ผมก็จะลงกรุงเทพไปทำงานครับ
ครับ
ไปโรงงานเย็บผ้าบ้างไปเป็นเด็กเสิร์ฟบ้างอย่างนี้ครับ
อ๋
อ๋อ
อุ้ยเต้ยเธอเป็นเด็กดีมากเลยอ่
อ
อุ้ยน่ารักมาก
ะ
จริง
เลยอ่ะอันนี้ชื่นชมนะชื่นชม
น่ารักอ่ะ
แบบ
จร
นะ
ช่วยครอบครัว
ิง
คือเป็นเด็กก็คือช่วยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่
หาเงินตั้งแต่เด็ก
คุณปู่คุณย่า
คุณย่าหาเงินแบบนี้นะครับ
แล้วเข้ามาสู่วงการเพลงได้ยังไงอะคะครูเต้ย
ก็ผมชอบเพลงมาตั้งแต่เด็กๆครับเพราะว่าคุณย่าผมเป็นหมอลำครับ
จ้ะ
อ๋
อ๋อเหรอ
อ๋อเป็น
ครับ
อ
ครอบครัวหมอล
ครับ
นี่ไงแสดง
ำ
ค่ะ
คุณย่าเนี่ยเวลาสมมติคุณย่าทำนาคุณย่าก็ร้องเพลงไปด้วย เหรอ
ก็มีบางครั้งแกก็ลำเล่นๆไปครับครับ
ลำเล่นๆเราก็ได้จากแก
ครับแต่ว่าผมลำไม่ได้นะผมชอบดนตรีเฉยๆครับก็เล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็พอเรียนมหาลัยก็เลือกเรียนสายครูดนตรีครับ
ครับ
อืม
ครับก็เลย
ค่ะ
พอจบแล้วก็สอบบรรจุได้เป็นครูครับแล้วก็
อืม
ทำงานเพลงนี้ครับ
อืม
ไม่หรอก
ก็เริ่มมีคนรู้จัก
ก็ตอนแรกก็ไปเป็นครู
ครับ
เนี่ย
นี่
เป็น
เนี่ยเป็น
อุ้ยคุณ
ครูใส่ชุดลูก
ครู
น่ารัก
เสืออะไรมากมาย
อุ้ย
ครับ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
อยากเข้าค่ายเลยเธอฉันอยากเข้าค่ายฉันอยากเข้าค่ายลูกเสือ
ครูเต้ย
ฉันอยาก คุณต้าฉันอยากมุดล้อตรงนั้นนะ
พี่เอก
อยากเข้าค่ายลูกเสือเลย
อะไร
สิ่งที่หนูจะเล่นน่ะ
คือ
เมื่อเทียบกับสิ่งที่พี่พูดเบาไปเลย
ฉันเห็นล้อรถเนี่ย
เพราะเจอมุดล้อกูเบาไปเลยจ้า
ฉันอยากมุดล้อ
เมื่อกี้พยายามจะเล่นว่าอ๋ออยากจ้างมาสอนพิเศษที่บ้านแต่พอจะรับมุดล้อ
ไม่ นี่ ถ้าพี่เอกกี้อยากลอดล้อนี่ถ้าท่านเป็นครูบอกว่าเชิญฐานอื่นเลยค่ะเชิญฐานอื่นค่ะฐานนี้ไม่ต้อนรับค่ะ
ล้อเหรอ อย่าใจร้ายสิค่ะ
เนี่ย
เหรอ
เป็นครูอยู่ดีๆอ่ะแล้วมาเป็นนักร้องได้ไงอ่ะ
อ๋อน่ารัก
ครับก็คือตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยก็มีวงทำเพลงครับครับแต่ก็
ครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้ดังมากครับ
ครับ
พอมาเป็นครูทีนี้มันมีช่วงหนึ่งที่ผมตรวจข้อสอบนะครับ
ตรวจข้อสอบ
ครับแล้วเด็กทำข้อสอบก็บางคนก็ไม่ได้อย่างนี้ครับ
ค่ะ
ก็เลยพักตรวจข้อสอบมาจับกีตาร์ก็เลยลองแต่งเพลงให้เด็กดูครับชื่อเพลงว่าบอกให้ส่งงานครับ ครับในช่วงสมัยนั้นมันไอยูไลท์กำลังดังครับ
อ๋อ
อยู่ไลอยู่ไ
ครับ
ค่ะพี่เอกกี้ไม่รู้จักค่ะ
ล
อะไรคือยูไล
อยู่ไรพี่เอกกี้ไม่
อยู่
อะ
รู้จัก
ไลดังมา
โอ
อยู่ไร
ก
เคจบเดี๋ยวพี่ไปสรรหาก่อน
ดัง
ครับผมก็อัพคลิปนั้นลง
ค่ะ
ค่ะ
Facebook ครับ
ค่ะ
พอดีว่ามีคนเอาคลิปผมไปแชร์ลงเพจยูไลครับ
อ๋
อ๋อ
คนก็เลยรู้จักเราครับทีนี้ครับ
อ
ก็เลยเป็นไวรัล
ใช่ครับ
ไวรัลเลย
แฉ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 ข่าวเช้า